เพื่อไทยนี่เขาเคลื่อนไหวนะ ตั้งแต่ประเด็นที่คุณพิชัยชุณหวชิร อดีตรัฐมนตรีคลัง ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเจรจาภาษีการค้า เมื่อวานนี้ได้บอกว่าประเด็นเรื่อง rare earth ยืนยันว่าช่วงที่ผมเป็นหัวหน้าคณะเจรจาภาษีการค้า ไม่เคยมีการหารือประเด็นนี้ในโต๊ะเจรจา ไม่เคยมีการหารือคือเรื่องใหม่เอี่ยมเลย และรัฐบาล
ควรตระหนักถึงมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนขึ้น แต่หากอนาคตไทยมีศักยภาพด้านนี้จริงๆ คุณพิชัยบอกว่าก็ถือเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจที่เราจะต้องดำเนินการอย่างรอบคอบโปร่งใสบนมาตรฐานสากล เพื่อไม่ให้ประเทศเสียประโยชน์โดยมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญค่ะ
มีความดุเดือดแบบเรียบๆนะ คือ ข้อที่หนึ่งช่วงที่ผมเป็นหัวหน้าคณะเจรจาฝ่ายทีมไทยแลนด์ไม่เคยหารือประเด็นนี้ในโต๊ะเจรจา ใหม่เอี่ยมเลย สอง ถ้าทำ ซึ่งทำแล้ว รัฐบาลควรตระหนักถึงมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนคือจีนอเมริกา และถ้าอนาคต ไทยมีศักยภาพด้าน rare earth ก็เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจที่ต้องดำเนินการแต่ต้องทำอย่างรอบคอบโปร่งใส มาตรฐานสากล เพื่อไม่ประเทศไม่ให้เสียประโยชน์ โดยเฉพาะ ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เพราะ การเขาเรียกว่าการถลุงหรือการสกัด rare earth มันต้องใช้พลังงานมหาศาล
ค่ะ
ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อมสูงมาก